Asavanant Dental Clinic ให้คุณยิ้มได้สวยสนิท วิวัฒนาการจะก้าวไกลไปเพียงใด พวกเราจะพัฒนาไปเพื่อคุณ
เอ่อแพทย์หญิงสุภา โพธิวรทัตนะคะ เอ่อเป็นหมอสูทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลไทยนครินทร์นะคะรู้จักคลินิก Asavanant มาตั้งแต่คลินิกเนี่ยเริ่มเปิดใหม่ๆ เพราะว่าคลินิกเนี้ยอยู่ใกล้บ้านนะคะ ตอนนั้นมีปัญหาเรื่อง เอ่อฟันไม่สวย ก็เลยไปจัดฟันก่อนนะคะ แล้วก็เดิมเนี่ยตั้งแต่ เอ่อวัยรุ่นเนี่ยก็มีฟันผุแล้วก็ตอนนั้นถอนฟันไป ก็ใส่แบบ bridge ที่ถอดได้ แต่ว่ามันมีปัญหาว่า เหงือกอักเสบบ่อยๆ แล้วก็มันก็ทำให้ฟันที่อยู่ข้างๆเนี่ยมีการบางทีก็มีผุหรือว่ามีล้มมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ดี อันนี้เมื่อมาเจอกับคุณหมอสุภรเนี่ยก็ได้แนะนำเรื่องเกี่ยวกับ implant ตอนนั้นก็ยังเป็นเทคนิคใหม่ของประเทศไทยนะคะ ก็คุณหมอก็แนะนำว่าให้ใส่รากเทียมนะคะ ก็เอ่อก็ไปปรึกษาทันตแพทย์ที่โรงพยาบาลแต่ก่อนอยู่โรงพยาบาลตำรวจ เอ่อหมอตอนนั้นเขาก็ยังแบบก้ำกึ่งนะคะว่ามันเป็นเทคนิคใหม่ แต่ก็ตัดสินใจทำแล้วก็ไม่ผิดหวังนะคะ เพราะหลังจากทำแล้วเนี่ย เอ่อไอ้เหงือกที่เคยอักเสบบ่อยๆเนี่ยก็ไม่มี แล้วก็เราก็ใช้งานได้ใกล้เคียงกับฟันปกติของเราเลยนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยใส่มาตั้งแต่ปี สามห้า แล้วนะคะ ถึงปัจจุบันก็ สามสิบสาม ปีกว่าแล้วนะคะ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะ นะคะ แต่คุณหมอได้ให้บริการแล้วก็มีคำแนะนำที่ดีมาตลอด แล้วก็ดูแลตลอด สามสิบ กว่าปีนี้ตลอดเลยนะคะ นะคะ จนรู้สึกว่าเหมือนกับญาตินะคะ ค่ะ
Okay, three thirty, right?
ค่ะ แล้วก็มาใช้บริการที่คลินิกเนี่ยสม่ำเสมอตลอด สามสิบ กว่าปี
Asavanant Dental Clinic ให้คุณยิ้มได้สวยสนิท วิวัฒนาการจะก้าวไกลไปเพียงใด พวกเราจะพัฒนาไปเพื่อคุณ Asavanant Dental Clinic The Dentistry Magic. With technology and wonders of science, we really can give you a smile. The beautiful smile.